มีผู้ถามว่า จิตตื่นไม่รำคาญรูปเสียง บางวันก็มีอารมณ์เกิดขึ้นสองครั้ง ถามว่าจิตเดินปัญญาหรือยังครับ อันนี้เราสมมติเราปฏิบัติธรรมไปดูลมหายใจหรือพุทโธอะไรก็ตั้งถึงตัวผู้รู้แล้ว จิตเริ่มมีกำลังเริ่มมีสมาธิเริ่มมีกำลังแล้วเราก็กำหนดเราเดินฐานจิต ถ้าเราเห็นในสิ่งที่มากระทบกับใจของเราก็คือธรรมอารมณ์เนี่ย อารมณ์ต่างๆคือธรรมอารมณ์ก็คืออารมณ์ที่มากระทบกับใจ อย่างถ้าเป็นทวารตาก็รูปกระทบตาเสียงกระทบหูกลิ่นกระทบจมูกรสกระทบลิ้นสัมผัสกระทบกายเย็นร้อนอ่อนแข็งอารมณ์มากระทบใจ สองครั้งความจริงเนี่ยมันก็น้อยไปนะถ้าคน มีความฟุ้งซ่านหรือมีความมาอยู่ในที่วุ่นวายมันก็มีอารมณ์เกิดเกิดดับดับเนี่ยทั้งวันเป็นร้อยเป็นพันครั้งก็มี อันนี้พูดถึงอารมณ์มากระทบใจเนี่ยอย่างเงี้ยสองครั้งถ้าเกิดขึ้นตั้งอยู่แล้วดับไปโดยที่ว่าสติของเรากำหนดรู้ดูรู้อยู่ที่จิตของเรา จิตเราสะอาดจิตเราสว่างจิตเราสงบอยู่อะไรเงี้ย อารมณ์ที่มากระทบใจแล้วเกิดขึ้นแล้วก็ดับไปเราเห็นอย่างนี้นะ อย่างนี้เรียกว่าดับแบบสมาธิยังไม่ได้เดินปัญญาแต่ถ้าจะตีก็เป็นปัญญาก็เป็นปัญญาภายนอกเหมือนกับเราเนี่ย ดูด้วยหูด้วยตาด้วยอะไรอะไรเห็นคนเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปทุกสิ่งทุกอย่างเห็นผู้หญิงคนนี้ ตอนแรกก็ยังสาวต่อไปแต่งงานแล้วก็มีการท้องแล้วก็มีการคลอดลูกโอ้ยมันวุ่นวายมันทุกข์ และในที่สุดเนี่ย ในที่สุดเราก็ไปเห็น ความตายไอ้คนแก่คนเจ็บคนตายไป นี่เป็นปัญญาภายนอกเฉยๆเป็นปัญญาเกิดจากการดูการฟังการอะไรแต่ไม่อะไร นะ เป็นปัญญาภายนอกยังไม่ใช่ภาวนาไม่ใช่ปัญญา แต่ถ้าเราดูที่จิตจิตเราก็ยังสงบเราก็ยังมีผู้รู้เราก็ยังสว่างอยู่เนี่ยเป็นการที่เรียกว่าไม่คล้อยไปตามอารมณ์ที่มากระทบ เป็นการดับแบบกดข่มสมาธิ แต่ไอ้กิเลสที่มันสั่งสมอยู่ในตัวผู้รู้ของเราเนี่ยที่เราทำความสงบได้เพราะเรามีกำลังสมาธิเนี่ยมันยังอยู่ร้อยชาติพันชาติหมื่นชาติแสนชาติจะนับภพนับชาติไม่ถ้วนนะ ราคะโทสะโมหะหดหู่ฟุ้งซ่านอะไรมันยังมีอยู่ในจิตของเรานะจะมากน้อยไปขนาดไหนก็ขึ้นอยู่ อารมณ์กรรมของเราที่เราเคยสั่งสมมาที่เรา ทำมาในอดีตเนี่ย นะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราจำเป็นที่จะถ้าเราจะไปนิพพานเนี่ยเราจะปฏิบัติให้เห็นตัวปัญญาจริงเราจะต้องมีสติและสัมปชัญญะสองตัวเพื่อทำลายการยึดมั่นถือมั่นทั้งกาย ในการยึดมั่นถือมั่นในรูปกับนามในรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณนะ ไอ้จิตของเราเนี่ยที่ว่ามันกระจ่างสว่างอยู่นะมันแจ่มอยู่เดี๋ยวมันตื่นอยู่อะไรเงี้ย ก็เป็นวิญญาณที่คมชัดนั่นเองนั่นแหละ เราไปเห็นวิญญาณในจิต ส่วนรูปมันยังไม่ดับเวทนาสัญญาสังขารมันยังไม่ดับ มันจะต้องคล้ายๆว่า เจริญสติสัมปชัญญะ ให้เห็นยกจิตขึ้นมาเนี่ยตัวที่ว่ามันตื่นเนี่ย ให้เห็นสภาวะเนี่ยมาเอาสติมาดูที่ใจเต้น ดูความรู้สึกที่ลมกระทบปลายจมูกก็เป็นฐานกาย แต่เป็นฐานเวทนาเรายืนใต้ฝ่าเท้ามันจนนานๆแล้วเจ็บฝ่าเท้าแล้วมันมีความรู้สึกอยู่เราดูที่ความรู้สึกนะ มีสติสัมปชัญญะสองตัวในฐานกายเวทนาฐานจิตแล้วก็ จนกระทั่งเห็นความเกิดดับของจิตมีความรู้สึกเป็นมโนสัมผัสแล้วเป็นมีความรับรู้ทางใจแล้วก็พุ่งผ่านทะลุด้านหลังกันไป วิ่งไปตามเส้นประสาทขึ้นผ่านสมองด้านหลังด้านหน้ามาทะลุที่หัวคิ้วหรือกลางหน้าผาก ที่มโนทวารจนกระทั่งเกิดความรู้สึกตัวทั่วพร้อมมาไหลแล้ว ถึงจะเห็นรูปนามเกิดดับ อย่างนั้นเห็นตามหลักของพุทธศาสนาค่อยๆทำให้มันจากหยาบไปสู่ละเอียดไปเรื่อยๆเรื่อยๆมันก็จะไปคุ้ยเขี่ยกิเลสที่ละเอียด ขึ้นมาแล้วเราก็ประหารไปด้วยสติสัมปชัญญะสองตัว เพราะนั้นการที่เราจะดูเอาจิตที่ตื่นอยู่เนี่ย แล้วก็ อารมณ์ที่มากระทบแล้วก็ดับไปมันเป็นสิ่งที่อยู่ภายนอก มันเป็นปัญญาภายนอก นี่เราจะเอาตามปัญญาดังหลักพุทธศาสนาคือตัดอุปทานขันธ์ทั้งห้าเพื่อไปนิพพานเนี่ย ต้องมีสัมปชัญญะสติสองอยู่ในสี่ฐานคือฐานกายเวทนาจิตธรรมให้ได้ ดูจนกระทั่งเกิดความรู้สึกตัวทั่วพร้อมทะลุทุกทวาร